สวัสดีครับเป็นช่องของ Re-Fav นะฮะวันนี้ก็เนื่องจากมีน้องเคยถามผมไว้นะฮะเกี่ยวกับการที่เราจะ ปรับเสียงกลองเบื้องต้นนะฮะที่เราจะอัดเสียงปรับเสียงไมค์ประมาณนั้นที่ใน Mixer ประมาณว่าจะปรับอย่างไรอันนี้ผมก็ตอนก่อนผมเพิ่งจะขายกลอง อะคูสติกไปนะฮะ breakbeat นะฮะตอนนี้ก็เลยมีกลองใหม่มาแล้วนะฮะมีเป็น Tama Pancake นะฮะก็ตัวนี้ค่อนข้างจะเล็กแล้วก็ dynamic มันค่อนข้างจะน้อยกว่าพวกกลองใหญ่เยอะนะถ้าเราจะปรับ ก็อาจจะต้องใช้ประยุกต์ของแต่ละท่านเอาเองนะเดี๋ยวนี้ผมพามาดูว่าผมปรับใน Mixer Analog ยังไงก่อนแล้วกันนะฮะแล้วก็ผมก็จะอัดเข้า line แอล อาร์ ของ Audio Interface เพื่อบันทึกเสียงประมาณนั้นเดี๋ยวค่อยมาฟังเสียงกันว่าผมปรับไงนะอันนี้ปรับเบื้องต้นจริงๆผมก็อาจจะปรับแตกต่างกันไปแล้วแต่เพลงแล้วแต่อะไรที่เราทำเนาะมาเดี๋ยวมาดูนะฮะ มาอย่างนี้เลย ตอนนี้กลองผมไม่ได้ใช้ไมค์แพงนะ ไมค์ก็คือไมค์ยี่ห้อแบบ เอ็กตูก้านะไมค์ถูกๆราคาถ้า น่าจะ สองพัน กว่าบาทเนี่ย สองพัน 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 กว่าบาทนะประมาณนั้นนะนี่ นะไมค์เขียนว่า เอ็กตูก้านะเนี่ยเหมือนกันหมดแต่ว่าตัวที่เป็นไมค์จ่อ snare ก็จะเป็น S เอ่อ Shure เอส เอ็ม ห้าสิบเจ็ด นะฮะ ด้านล่างก็จะเป็นของ เอ็กตูก้า หมดเลยตัวนี้ผมก็ต้องใช้ไมค์ dynamic เข้ามาตัวหนึ่ง เออคอนเดนเซอร์อ่าไมค์คอนเดนเซอร์ตัวหนึ่งเพื่อจะ จับเป็น sub sub ของ ของกระเดื่องประมาณนั้นนะฮะแค่นั้นเองแล้วก็ไม่ได้เจาะ hi-hat อะไร นี่เห็นไหมไมค์ราคาถูกทั้งนั้นนะไม่ใช่ใช้ไมค์แพงนะฮะ เหมือนกัน overhead ก็เหมือนกันแต่ overhead ตัวนี้มันเสียตัวหนึ่งก็เลยต้องเอาของ เอ็ม เอ็กซ์ แอล มาใช้ นะฮะมา เรามาดูกันที่หน้านี้แล้วกัน นี่ ตัวนี้ Mixer ก็คือราคาถูกเหมือนกันที่ผมเคยผมทำรีวิว ให้ดูแล้วว่าราคาเท่าไหร่ สองพัน กว่าบาทอะ อ่ะแบบนี้ อ่ะเบื้องต้นเลยเดี๋ยวเปิดเปิดให้ดูนะจริงแล้ว จริงไม่ต้องเปิด <laughs> ไม่ต้องเปิดกันเพราะว่าเราจะดูกันที่การปรับเฉยๆจริงๆนี้ผมปรับอยู่อย่างนี้เลยนะไม่ได้เพิ่มอะไรมากขึ้นกว่านี้นะฮะน้อยมากผมจะใช้ ลายที่เป็นออก output ซะมากกว่าที่จะใช้ตัว input ตรงนี้นะฮะ input ตรงนี้ผมปรับนิดเดียวนะฮะแล้วก็ปรับ gain มัน นะฮะอันนี้ช่องแรกเดี๋ยวมาดูกันนะฮะช่องแรกเป็นอันนี้คือของ bass drum นะ bass drum ผมเปิดแค่นี้เลยใช่ไหม gain ผมเปิดแค่ประมาณ ขีดเดียว <laughs> จากนั้นเสียงแหลมนี่คือผมจะเอามาชดเชยตัวนี้มันเป็นเป็นเป็นไมค์ เอ่อ ไมค์ sub อะนะไมค์คอนเดนเซอร์นะฮะ ก็มันจะมี preamp อยู่เราจะเปิดน้อยหน่อยนะฮะแต่นี้เปิดแหลมขึ้นเยอะเพื่อจะ เอาเสียง sub ออกเป็น sub bass นะฮะเบสผมก็จะปรับไม่เยอะมากจริงก็แล้วแต่เพลงบางเพลงผมว่าอาจจะปรับเยอะไปเลยนะฮะ แล้วแต่เราอยากให้มันแห้งมันหนาขนาดไหนอันนี้ผมก็จะปรับประมาณนี้นะฮะเสียงแหลมก็เกือบสุดเลยนะฮะแล้วก็ตัวนี้มันมี frequency ด้วย frequency ผมปรับเกือบถึงกลางนะฮะก็เป็น frequency ของ mid นะก็คือเสียงกลางนะฮะความถี่ของเสียงกลางมันก็จะมีย่านแบบเยอะแยะมากมายเลยเราลองไปหมุนดูแล้วกันนะของผมก็จะปรับประมาณนี้นะฮะอันนี้คือ bass drum นะคือ kick นะนี่ตัวนี้แล้วก็ตัว mid ผมปรับแค่นี้แล้วก็ตัวนี้เป็นเบสที่เป็น low นะฮะตรงนี้ตัวเอฟเฟกอะไรก็ไม่ได้ใส่เพราะว่าเดี๋ยวผมจะไปใส่ในในคอมพิวเตอร์แทนนะฮะตัวนี้อีกตัวหนึ่งก็คือเป็น ไมค์คอนเดนเซอร์เอ้ยไมค์ dynamic อ่ะพูดอีกอันนี้คอนเดนเซอร์ช่องแรกช่องแรกนี้สายนี้ เป็น คอนเดนเซอร์ช่องที่สองเป็นไมค์ dynamic ที่จ่อหน้าหนังกลองนะอ่าผมก็จะเปิดเยอะหน่อยเนื่องจากเป็นไมค์ dynamic ธรรมดา ก็ความแหลมก็เหมือนคล้ายๆกัน นะฮะ แต่ก็เปิดกลางเยอะขึ้นหน่อยเพื่อต้องการที่จะให้มันมีเสียงกลางออกมาด้วยนะ mid แล้วก็เบสตรงนี้ อ่าลงมาข้างล่างก็จะเปิดตัวนี้เพิ่มขึ้นอีกนิดหนึ่งนะฮะมา bass drum เพิ่มขึ้นอีกนิดหนึ่งนี่ประมาณนี้อันนี้ก็คือของ kick นะสองช่องผมมีใช้ kick สองช่องก็คือเป็นไมค์คอนเดนเซอร์อันหนึ่งแล้วก็ไมค์ dynamic อันหนึ่งนะจากนั้นเป็นของ snare snare ก็เปิดนิดเดียวเหมือนกันฮะ snare ก็ความคล้ายๆกันเพราะว่าเรา snare กับ bass drum มันก็เสียงต้องไม่ดังมากกว่ากันเท่าไหร่ผมก็จะเปิดตัวนี้เพราะเนื่องจากมันเป็นไมค์ dynamic เหมือนกัน ก็แหลมก็พอๆกันเลยเห็นไหมเหมือนกันคล้ายๆกันตัวนี้เปิด frequency อาจจะเยอะขึ้นหน่อยเพื่อเราต้องการที่จะให้ออกย่านย่านย่านที่มีแบบ dynamic ของเสียงกลางมากขึ้นนะฮะผมก็จะเปิดกลางเยอะขึ้นอีกนิดนึงนะประมาณนั้นแล้วก็เบสก็น้อยกว่ามาเบสน้อยกว่าของ ของ kick ประมาณนั้นนะประมาณนี้นี่ของ snare นะฮะจากนี้ก็คือของ tom tom ตัวนี้มันเป็นทอมเล็กนะฮะผมก็เน้นเน้นไปด้านด้านเบสมากกว่านะฮะแล้วก็แหลมก็จะน้อยกว่าหน่อยนะฮะมันอยู่ที่ขนาดของทอมด้วยนี่ทอมของผมมันขนาดประมาณนี้ผมก็จะใช้เสียงประมาณนี้แหละผมไม่ได้เน้นเสียงทอมออกมามากแต่แค่ว่าให้มันแบบ เอ่อมีความแตกต่างกันแค่นั้นเองนะอันนี้คือทอมหนึ่ง อันนี้คือทอมสองเห็นไหมฮะพอๆกันเปิดเปิดทอมหนึ่งกับทอมสองก็พอๆกันรูปร่างการการเปิดก็เหมือนเหมือนกันหมดนะฮะส่วนตรงนี้ ความดังของเสียงนะฮะมันก็ตัวทอมเนี่ยทอมหนึ่งเนี่ยมันจะคล้ายๆกับ ความความดังพอๆกับ snare นะฮะแล้วก็ผมก็จะลดลงจากตัว floor tom นิดหนึ่งเนื่องจากตัว floor tom มันมีย่านเบสเยอะผมก็จะไม่เปิดเยอะมากประมาณนั้นนะจากนั้นตัวต่อมาเป็น อ่าเป็นพวก overhead ทั้งหลายนะสองตัวนี้เป็น overhead นะฮะก็ overhead ก็ ส่วนใหญ่ก็จะมาทางย่าน เพราะเนื่องจากมันอยู่สูงเราก็จะใช้ย่านพวกเสียงแหลมมากกว่านะฮะเหมือนกันเลย เสียงแหลมแล้วก็มีใส่ frequency จริงๆมันปรับเท่ากันหมดอะประมาณนั้นแล้วก็ pan ด้วยมา pan ซ้ายขวาเนื่องจากไมค์มันอยู่คนละฝั่งกันอันนี้ก็เหมือนกันนะอันนี้เป็นไมค์เอ่อเป็นกลองเอ่อเป็น ทอมหนึ่งกับ floor tom ผมก็จะ อี คิว ให้มันเป็น pan ซ้ายขวาเหมือนกันนะฮะตัวนี้ก็ pan ซ้ายขวา จากนั้น ทุกอย่างรวมกันหมดก็คือผมจะเปิด แอล อาร์ ออกไปคู่กัน ออกไปที่ตรงนี้นะฮะเพื่อไปเข้า Audio Interface แค่นี้เองนะฮะนะเดี๋ยวมาลองฟังเสียงกันที่ผม ทำไว้เป็นแบบประมาณนี้นะ น้องที่อยากได้อ่าแบบเขาเรียกว่าอะไร เบื้องต้นประมาณนี้ ก็จะมีประมาณนี้ทุกอย่างไม่ไม่ได้ใช้ของแพงเลย ใช้ของถูกมาก <laughs> ประมาณนั้นนะอ่ะเดี๋ยวผมจะลอง ตีให้ดูว่าเสียงที่ได้มันออกมาเป็นยังไงที่ผม ปรับแบบนี้แล้วก็เดี๋ยวค่อยอ่ะเดี๋ยวฟังเสียงดิบๆก่อนนะที่ผมปรับเอาไว้ใน Mixer ที่เป็น อนาล็อกนะ จากนั้นมันมาสายมันจะมานี่ แล้วมาเข้า Audio Interface นะฮะนี่ แอล อาร์ ผมก็จะสร้าง track แอล อาร์ ตัวนี้เป็นหูฟังคือจะลิงก์ไปที่ Mixer อีกตัวหนึ่งเพื่อจะเอาไว้ฟังเสียงนะอยู่นู่นนะฮะก็คือลิงก์ไปนู่นเพื่อจะฟังเสียง เสียงที่เราเล่นทั้งหมดนะฮะประมาณนั้น ก็มาเดี๋ยวลองฟังเสียงดูว่าออกมาแล้วเป็นยังไงนะฮะอ๋อมากันที่หน้าจออีกนิดนึงนะฮะก็คือหน้าจอผมจะทำอย่างนี้นะจากลายเข้าที่เป็น line in สอง ก็คือเป็น แอล อาร์ เนาะเดี๋ยวผมจะสร้าง track ขึ้นมาเป็น track audio นี่คือใน Cubase นะฮะ audio ที่เป็นสอง input ก็คือ stereo นะฮะอ่าเป็น stereo สอง input แบบนี้นะ แล้วก็ จะสร้างขึ้นมาห้า track นะฮะ อันนี้ผมพอแล้วจริงๆ สร้างเยอะก็ได้แล้วแต่ แต่ผมเอาทำไว้เพื่อมาจะ mix เสียงนะฮะ mix เสียงที่เป็นกระเดื่องเป็นอะไรที่สามารถเพิ่มรายละเอียดเข้าไปได้นั่นเอง ผมก็เลยจะสร้างมันประมาณห้า track นะของกลองผมประมาณนี้อ่ะผมก็กดเอาไว้พร้อมกันหมดเลยอย่างนี้นะฮะ อันนี้แล้วแต่ใครจะไปประยุกต์ใช้ของตัวเองเนาะอ่า นี่ทำให้เห็นภาพผมสร้างห้า track เอาไว้แบบนี้ แล้วผมก็จะอัดพร้อมกันไปเลยทุก track นะฮะ มันเหมือนเรามี track เพิ่มขึ้นห้า track แต่เสียงเดียวกันนั่นแหละ จริงๆแล้วเสียงคือเสียงเดียวกันทั้งหมด แต่ว่า พอเรามาทำการ อี คิว หรือ Mixing อะไรต่างๆเนี่ยมันก็จะสามารถที่จะเพิ่มรายละเอียดเข้าไปในในเสียงของกลองได้ประมาณนั้นนะ โอเค มาเดี๋ยวผมจะลองตีให้ดู ฮะ เดี๋ยวผมเดินไปถึงนู้นแล้วพูดไปด้วยแล้วกันนะ อ่ะเปิดกดอัดไว้เลย นี่ เดี๋ยวเสียบหูฟัง ตรงนี้นะฮะ เราจะได้ฟังเสียงตรงนี้ ตัวนึง จะได้ยินเสียงไปด้วยนะฮะ โอเคมาเริ่มเลย อันนี้คือเสียงเบสดรัมนะฮะ ขึ้นอีกนิดนึง อ๋อผมลืมเปิดตัว ไฟ Phantom Power อ่าโอเคถึงว่าทำไมเสียงมันน้อยจัง อ่ะ มา อ่าอันนี้คือ bass drum อันนี้คือไม่ได้ใช้เอฟเฟกต์อะไรเพิ่มเติมนะเนื่องจากเราจะอัดเป็นเสียงดิบๆก่อนเดี๋ยวเราค่อยไปใส่เอฟเฟกต์เข้าใน ตัว โปรแกรม Cubase อีกที เสียงทอม ก็ประมาณนี้ผมก็ไม่ใช่มือกลอง หลักนะฮะผมก็ชอบเล่นเครื่องดนตรีแบบเป็ดๆเนี่ยแหละเล่นทุกอย่างนะประมาณนี้ที่ปรับได้เดี๋ยวเรามาฟังเสียงกันดูว่าเสียงที่ออกมามันเป็น อย่างไรนะ โอเค ไปเปิดตรงนู้นอ่ะเดี๋ยวผมปิดตรงนี้ผมอัดเสียงเข้าไปอย่างที่บอกนะฮะก็คือ มี track อยู่ห้า track หยุดก่อนปึ๊บมา เดี๋ยวลองฟังเสียงกันดูเสียงแบบดิบๆเลยตอนนี้ได้ยินเป็นยังไงนะฮะ ขอเปิดลำโพงก่อนนิดนึงตอนนี้ยังตอนนี้ลืมไม่ได้เปิด Phantom Power นี่อันนี้คือเสียงแบบดิบๆอยู่
อันนี้คือเสียง bass drum นะฮะ
มันก็มีเสียงที่ผมพูดเข้าไปด้วยเพราะว่าเนื่องมาจากไมค์พูด
อ๋อผมลืมเปิดเอ่อตัว ไฟ Phantom
อันนี้คือเปิด Phantom Power นะเพื่อจะเปิด Sub Bass เห็นไหมฮะ เบสมาแล้ว
Bass drum
เสียงนี่เสียง snare
อันนี้คือไม่ได้ใช้เอฟเฟกต์อะไรเพิ่มเติมนะ เนื่องจากเราจะเสียง
นี่คือเสียงสดนะฮะ
ก่อนเดี๋ยวเราค่อยไปใส่เอฟเฟกต์เข้าใน ตัว โปรแกรม Cubase อีกที
เห็นไหมฮะเสียงมันแยกซ้ายขวาชัดเจนเลย พอมี sub bass แล้วมันจะ อ่าประมาณนี้นะฮะ อ่ะผมก็ตีกลองไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะมันก็จะดุกดิกดุกดิกอยู่อย่างนี้ โอเคจากนั้นเดี๋ยวเรา อันนี้ผมขอ ถอดสายแป๊บหนึ่งนะอ่าใครอยากเห็นวิธีการ อี คิว ไปด้วยเดี๋ยวผมจะ พามา เออคลิปหน้าดีกว่าเนาะ คลิปหน้าดีกว่าเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะพามา เอ่อปรับ อี คิว ใน Cubase อีกทีแล้วกันเนาะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะยาวมากๆอันนี้เดี๋ยววันนี้เราได้ยินเสียงตรงเนี้ยเดี๋ยวผมจะเอาเสียงไว้ตอนท้ายแล้วกันที่ผมทำไว้เรียบร้อยนะฮะว่าเสียงที่ได้ออกมาเป็นเป็นอย่างไรนะฮะสำหรับ การเอ่อจริงๆ mix ก็คือการแบบ mixing แบบบ้านๆเลยแบบไม่ไม่มีอุปกรณ์อะไรที่มันมากมายไมค์กลองก็รวมๆแล้วกับ กับตัว Mixer ก็ไม่น่าจะถึง ห้าพัน <laughs> ประมาณนั้นนะรวมๆแล้วนะฮะพอดีผมมีอุปกรณ์อยู่บ้างประมาณนั้น ก็มารวบรวมมารวมตรงนู้นตรงนี้กันบ้างนะเดี๋ยวมาฟังเสียงตอนท้ายแล้วกันตอนที่ผม เอ่อเขาเรียกว่าอะไร mix mix เสียงกลองเข้าไปเสร็จแล้วนะฮะแล้วก็เดี๋ยวรอบหน้าเราจะมาดูวิธีการที่จะ mix กันว่าเราใช้อะไรในการ mix bass drum อะไรบ้างนะแบบง่ายๆเลยไม่ยากนะโอเคคลิปนี้ลาไปก่อนก็แล้วกันนะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าสำหรับเป็น part สองแล้วกันสำหรับการ mix เสียงตัวนี้นะฮะเดี๋ยวผมจะทำคลิปต่อเนื่องให้เห็นนะครับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับอย่าลืมฟังตอนท้ายแล้วกันว่า ทำออกมาแล้วเป็นยังไงนะฮะผมจะเอากล้องวิดีโอตอนที่เล่นด้วยแล้วก็ตอนที่ mix แล้วออกมาให้เห็นนะฮะไปเจอคลิปต่อไปนะปั๊บ
อ่าโอเค